กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะฮะเราจะมาทำการ นั่งอยู่บูธโลตัส <laughs> นะคุณผู้ชมก็มาออกบูธนอกสถานที่กันหน่อยนะวันนี้มาอยู่โลตัสอยู่แบบยาวๆเลยนะตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 นะคุณผู้ชมก็ถ้าใครแบบว่า มาเดินเที่ยวนะครับก็มาทักทายเซลล์ต้นได้อยู่โลตัสสาขาพิมายนะครับผมก็ มาดูกันซิว่านะครับวันนี้เราเอาอะไรมาจอดโชว์ที่โลตัสนะต้องบอกว่าโอ้โหรถนี้เวลาโดนแสงไฟกระทบนะ จากแสงไฟขาวๆนี่รถดูแบบสีชุ่มฉ่ำมากเลยคุณผู้ชม ไปดูกันดีกว่าว่าเรารถใครเข้ามาโชว์เผื่อท่านผู้ชมแบบกำลังมองหารุ่นนี้พอดีนะฮะแล้วอยากมาดูนะก็ที่โลตัส สาขาพิมายได้เลย นี่ครับคุณผู้ชมก่อนจะไปดูรถนะ มาที่บูธนี่เราทำใบราคาไว้ให้แล้วนะ ตารางผ่อนนะครับของแต่ละรุ่นนะ แคปเตี้ย4ประตูสูงแคปสูง4ประตูเตี้ย X Series Mu X นะครับมีหมดนะมาเอา ตารางไปดูเล่นได้นะครับก็จะมีคำนวณไว้ให้ตั้งแต่ดาวตัว 5% 10% 15% 20% 25% นะครับมีทุกรุ่นทุกสเปคนะครับตัวเตี้ยตัวสูงมีหมด แต่ราคาที่คำนวณให้เนี่ยอาจจะไม่ได้ระบุในเรื่องของเพิ่มค่าสีเอาไว้นะก็คือเหมือนพูดง่ายว่า อย่าง เป็น Mu X ละกันนะฮะเป็น Mu X เนี่ยสมมติว่าถ้าเราจะเอาขาวมุกต้องบวกเพิ่ม 12,000 ใช่ไหม ถ้า 12,000 เนี่ยก็ตีไปเลยค่างวดจะเพิ่มมาประมาณ200แต่ถ้าเกิด 7,000 นะครับก็เพิ่ม 7,000 นี่ก็เพิ่มค่างวดบวกไปในหน้าตารางเนี่ยประมาณ100นะประมาณนี้ นี่ฮะคุณผู้ชมคันวันนี้ที่เราเอามาโชว์นะ นี่ก็จะเป็น Space Cab นะครับ Highlander เกรด LDA นะครับนี่นะฮะต้องบอกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตสำหรับ คนที่เอาไปแต่งซิ่งเลยนะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งเลยที่ ได้ไฟหน้าครบนะกระจังหน้านี่เป็นแบบนี้ นะครับไฟหน้านะครับไฟหน้านี่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับมีไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะปรับ ไฟหน้าสูงต่ำได้มีระบบ Follow Me Home ให้นะครับผมแล้วก็ เจ้าตัวไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะมีมาแล้วดูนะครับคุณผู้ชม ความฉ่ำเห็นไหม เวลาสีมันโดนแดดนะสีสวยงามมาก นะครับคุณผู้ชม พี่ยาลูกค้ามาดูรถ ลูกค้านี่จังหวะที่ถ่ายคลิปลูกค้าก็มาดูรถพอดีก็มีมาดูกันเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม นะฮะนี่ นะครับโดย คันวันนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นตัวแคปนะครับคุณผู้ชม สีเทาตัวนี้นะครับเป็นบรอนซ์เงินนะแต่เทาเนี่ยจะเข้มกว่าบรอนซ์เงินตัวปี 2019 ถ้าใครยังไม่เคยเห็นตัวจริงก็มาดูได้นะครับเพราะว่า ในรูปบางทีที่ถ่ายออกไปเนี่ยบางทีมันอาจจะสว่างหรือ ทึบก็ขึ้นอยู่กับแสงที่เราถ่ายตอนนั้นด้วยนะฮะแต่มาดูตัวจริงดีกว่าครับจะได้ถูกใจนะฮะ นี่ล้อแม็กนะคุณผู้ชมเป็นแม็กขอบ 16 นะครับยาง 215 70 ขอบ 16 เป็นยาง Bridgestone ลายล้อแม็กก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เป็นสีบรอนซ์ก้านถี่ๆมีประมาณ 12 ก้านนะ 2 4 6 8 10 12 นะฮะ 12 ก้านรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่มีระบบ เบรก ABS นะครับมีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกให้ นะครับ อันนี้โลโก้ เป็นของบริษัทนะฮะอันนี้เป็นรถเป็นจริงๆอ่ะคันวันนี้ที่เราเข้ามาโชว์เนี่ยมันเป็นรถทดสอบ นะครับเป็นรถทดสอบนะ เพราะว่าช่วงนี้รถมันขาดตลาดเราก็เลยไม่สามารถเอารถใหม่มาโชว์ได้เพราะว่าลูกค้าเนี่ย รอรับรถกันนะฮะเราก็เลยต้องเอารถ ทดสอบมาให้ดู นะฮะ นี่ภายในของเจ้าตัว LDA นะ น้อยครั้งนะที่ดูคลิปเซลล์ต้นเราจะได้เปิดฝั่งนี้เนาะปกติจะเปิดฝั่งคนขับเป็นหลัก นะฮะก็เป็นแคปเปิดได้นะประตูเปิด 90 องศาเลย นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นี่ฮะ แผงประตูนะครับบุนุ่มหุ้มผ้ากำมะหยี่มาให้ นะครับแบบนี้นะครับคิ้วต่างๆนะครับก็เป็นโทนสีเทาตัดสีบรอนซ์ ภายในของเจ้าตัว LDA เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะผ้าส่วนเบาะแคปที่เราใส่ให้ไปเนี่ย จะเป็นเบาะหนัง นะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม สวยงามนะครับเรียบเนียนดี นะมีกล้องมองถอยหลังหน้าจอ 7 นิ้ว นะฮะคุณผู้ชมนะถุงคันเกียร์เป็นหนัง นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับก็น่าใช้นะรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นออปชั่นกลางๆแล้วกันอาจจะไม่ได้เยอะมากสุดแต่ก็ไม่ได้น้อยเลยซะทีเดียว กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะครับขึ้นลงไฟฟ้า พวงมาลัยก็มีฟังก์ชันวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยมาให้ นะฮะนี่ เผื่อใครอยากได้นะครับ เอาไปแต่งซิ่งก็สวยจบๆเลยนะรุ่นนี้เพราะว่าระบบไฟ ไม่ต้องไปแปลงแล้วได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้ว นะครับในส่วนของแหนบนะครับรุ่นนี้นี่ จะเป็นแหนบ5แผ่นนะคุณผู้ชมแต่ที่เห็นเนี่ยมันแค่4แต่ว่ามันจะมีข้างใต้อีกแผ่นหนึ่งนะครับนับรวมกันจะเป็น5นะครับสำหรับแคปตัวเตี้ยนะกระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่3มี นะฮะคุณผู้ชม ส่วนเครื่องยนต์นะฮะ นี่เดี๋ยวเราถามเซลล์ยา รุ่นเซลล์กัลยา
อะไรคะ
รถรุ่นนี้มีเกียร์อะไรบ้าง
มีเกียร์ธรรมดาอย่างเดียว
เกียร์ออโต้มีไหม
ไม่มีค่ะ
เฮ้ย ใช่เปล่า
LDA LDA 2ประตูเตี้ยไม่มี
แล้วถ้า LDA 4 ประตูเตี้ย
มีค่ะ
มีเกียร์ออโต้ใช่ไหม
มีค่ะ
มีเครื่อง 3,000 ไหม
3,000เหรอคะ เครื่อง 3,000 ตัวออโต้เหรอคะ
ตัวใช่ตัวเนี้ยมีเกียร์ออโต้ไม่มีใช่ไหมแต่เกียร์ธรรมดามีเครื่อง
ไม่มี
3,000 ไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะมีแค่เครื่อง
ใช่
1,900 แล้วมีสีอะไรให้เขาเลือกบ้าง
ครับ LDA 2ประตูเตี้ยตัวนี้มี3สีค่ะ
มีสีอะไรบ้าง
ดำค่ะ ขาวค่ะ แล้วก็บรอนซ์เงินค่ะ
ราคารถ
ราคารถ 689,000
600,000 ชัวร์ป่ะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> ราคาจะจำเพี้ยนนิดนึง นานๆทีขาย LDA
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ราคารถผิดนะคุณผู้ชม นี่ เดี๋ยวราคารถมันอยู่นี่ นะฮะนี่ LDA นะครับ 693,000 นะไม่ว่ากันผิดกันได้ครับคุณผู้ชมเพราะว่าเอาให้ชัวร์สุดต้องดูที่ใบราคานะครับเพราะว่า ด้วยราคานะที่มันเพิ่งเปลี่ยนใหม่มานะก็อาจจะทำให้จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ก็ไม่แปลกนะรุ่นที่เราขายบ่อยก็จะจำได้ดีกว่ารุ่นที่ไม่ค่อยได้ขายแต่จริงๆรุ่นนี้ขายดีแต่ว่ามันก็แล้วแต่เซลล์บางคนเหมือนอย่างผมเนี้ยผมขายรถคอกซิ่งดีมากเลยดีกว่า มิวเอ็กอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็แบบว่าขาย มิวเอ็ก ดีกว่ารถปิกอัพก็มี นะฉะนั้นความถนัดของแต่ละคนไม่เขาเรียกอะไรความจำของแต่ละคนอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% นี่นะครับส่วนแคมเปญที่อยู่หน้าใบราคานะคุณผู้ชม V-Cross ชุดแต่งใหม่ภายในตกแต่งใหม่นะฮะ ก็จะมีกล้องมองหลังอะไรพวกนี้ใส่ได้นะสำหรับใครที่เอาตัว S ไป นะครับผมนี่ ตอนนี้ก็ยังรับตีเทิร์นรถเก่านะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะคุณผู้ชมยังไงก็ทักมาสอบถามได้ละกันเดี๋ยวผมอยู่บูธต่อนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันครับคุณผู้ชมสวัสดีครับผม